สัมผัสกับวอลรัสนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่และมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกหนึ่งรูปแบบนะครับแบบ
นี่ เกิดใหม่ น้อง New Normal
360 องศากันเลยทีเดียวนะครับและก่อนที่เราจะได้รับชมความน่ารักของพวกเขานะครับวันนี้เราจะมีพี่ๆนะครับที่ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีนะครับพี่ๆเลี้ยงนะครับพี่เทรนเนอร์นะครับโดยวันนี้นั้นเราจะมีด้วยกัน
นั่น
3 ท่านด้วยกันนะครับเตรียมความพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินทางออกมานะครับซาฟารีเวิลด์นั้นดูแลวอลรัสนะครับด้วยทีมสัตวแพทย์นะครับทีมนักวิจัยนักโภชนาการนะครับแล้วก็พี่เลี้ยงของพวกเขานั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีมเทรนเนอร์ด้วยครับอ้าวโอ้โห เห็นพี่ๆปุ๊บรีบไปหาเลยเปลี่ยนใจเลยไม่อยู่กับพี่ป้องแล้วโอเคเทรนเนอร์ท่านแรกนะครับเทรนเนอร์สาวน่ารักอบอุ่นมากน้องวอลรัสนี่ติดมากเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเฟิร์สครับ อ้าวโอ้
นี
ตื่นเต้นใหญ่เลยคุณพอฟัดพอเหวี่ยงกับคุณเฟิร์สเลยนะครับน้องทาทานะครับเทรนเนอร์ท่านที่2ตรงกลางนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอสครับ
่
ทีมพี่เลี้ยงของพวกเขานะครับและสุดท้ายนะครับคุณวิชาญครับอยู่ทางด้านขวาซ้ายมือของท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับโอเค และที่ขาดไม่ได้เลยซูเปอร์สตาร์ของเราคุณแม่ทาทา นี่โอเคพร้อมกับลูกน้อยของเขานะครับน้องนิวนอร์มอลนะครับชื่อนี่เป๊ะเลยนะครับเกิดเมื่อปีที่แล้วอายุ9 เดือนเศษแล้วนะครับทาทาขา
อืม
ทักทายแฟนคลับแบบสวยๆหน่อยดีกว่านะครับวันนี้หลายๆท่านบอกว่าแวะเวียนมารับชมกันเป็นประจำนะครับสำหรับวอลลัสสวัสดีค่ะ
โอ
ส้วัสดีค่ะ
โอ้
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะ
พูดว่าอือแบบว่าหวัดดี
โอเค และน้องสาวของเรานะครับน้องน้อยที่กำลังตุ้มตักตุ้มตุ้ยเลยนะครับขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับก็คือน้องนิวนอร์มอลนั่นเองนะครับและอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าวันนี้จะให้รับชมกันแบบ
โอ้โหโพท่า โอ้ยน้อง เนี่ย
360 องศาอยู่ด้านหน้าบางท่านบอกว่าเห็นไม่เต็มตาเดี๋ยวจะให้มาโชว์ตัวตรงกลางบ่อเลย
ขนาดกำลัง เท่ากับหมาโกลเด้น
แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราให้คุณวิชานั้นมาประจำที่สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับวอลลัสนั้นนะครับเมื่อโตเต็มวัยน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลกรัมถึง 2,000 กิโลกรัมนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับมาแล้วโอเค
อู้ไม่ใช่แล้วใหญ่กว่าโกลเด้นอีก
นี่น้องนิวก็รีบมาหาเลยนะครับ ส่งคุณแม่ทาทา คุณแม่ตกร้อนใช่ไหมคะ มาไหน มาแล้ว ตรงกลางเลยครับทาทา มาแล้วนะครับโอ้โห รูปร่างของทาทานะครับ ตัวใหญ่ล่ำบึกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าความแข็งแรงนั้นสุดยอดมากอันดับแรกเลยเดี๋ยวให้โชว์กันหน่อยดีกว่าว่าความมหัศจรรย์อย่างแรกของวอลรัสนั้นคืออะไร ทักทายแล้วโอ้ยน่ารักมากเลย และที่เราสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีงาคู่สวยของวอลรัสนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของวอลรัสเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเพศผู้จะโชว์ความสง่างามอ๋อเพศเมียก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ มีความยาวได้ถึงประมาณ 1 เมตรนะครับ ใช้เวลาที่พยุงร่างกายนะครับ ขึ้นสู่ผิวน้ำขึ้นสู่โขดหิน ขึ้นสู่ธารน้ำแข็งต่างๆนะครับ อาหารที่ชื่นชอบของพวกเขาก็จะเป็นปลานะครับกุ้งหอยแล้วก็สัตว์ทะเลนานาชนิด สังเกตได้นะครับ หลายท่านแอบมีการแซวน้องนิวมาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับ ว่าหนวดเฟิ้งตั้งแต่เด็กเลย หนวดของวอลรัสนี้นะครับ ใช้ในการที่จับการเคลื่อนไหวต่างๆ ในการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ นอกจากรูปร่างแบบนี้แล้ว อาจจะฟังดูแล้วแบบว่าหลายๆท่านถ้าจะบอกว่าวอลรัสนะครับเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างเพรียวมากๆนะครับเพรียวอย่างไรหลายท่านพยักหน้าแบบเพรียวได้อยู่ เดี๋ยวจะโชว์ลีลาการว่ายน้ำหน่อยดีกว่าโอเค อยากจะเรียนนะครับว่าว่ายน้ำได้สวยงามเอากิ้งเลยนี่ว่ายน้ำได้สวยงามราวกับนักระบำใต้น้ำนะครับ และการกั้นหายใจแต่ละครั้งนั้นใช้เวลานานได้ถึงประมาณ 30 นาทีนะครับโอ้โห นี่เลย
นี่ตัวเล็ก
ว่ายน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
น้อง New Normal
ผิวหนังของวอลรัสนั้นนะครับ จะมีความหนาประมาณ
โอ้ว่ายเร็วมาก
4 เซนติเมตรด้วยกันนะครับ และผิวหนังนั้นกระจายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ว่าย เรียกว่าว่าย
มาแล
ถ้่า
ว เดี๋ยวขึ้นมาโชว์ตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้ชมผิวหนังสวยๆกันหน่อยดีกว่านะครับ ผิวหนังแบบนี้นะครับ มีความหนาประมาณ 4 เซนติเมตรนะครับ และกระจายความร้อนได้ดี มองไปที่น้อง New Normal บ้างดีกว่า
โอ้ ว่าย โอ้
นอกจากชั้นผิวหนังแล้วนะครับใต้ผิวหนังมีไขมันประมาณ
ว่ายบก ไถมา
15 เซนติเมตรนะครับ
โอ้นี่ระยะไกลมาก
มีลักษณะคล้ายๆกับเบาะรองรับแรงกระแทกต่างๆนั่นเองเวลาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับกระเพื่อมเลย
ประมาณ 2 เมตร ห่างจากน้อง New Normal
และตอนนี้
อายุ 9 เดือน
อายุได้ประมาณ 9 เดือนเศษแล้วนะครับ นอกจากดื่มนมจากคุณแม่แล้ว รับประทานปลาเป็นอาหารแล้วประมาณ 2 กิโลกรัม ส่วนตัวใหญ่ๆ อย่างคุณแม่ทาทาทานวันละประมาณ 50 กิโลกรัมนะครับ โดยSafariWorldนั้นมีนักโภชนาการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวส่งคุณแม่ไปทางด้านหน้าหน่อยดีกว่าโอ้ นั่น นี่นะครับ ส่วนในมือของคุณเฟิร์สนะครับก็จะเป็นปลานะครับ ซึ่งตอนนี้น้องทาทาน้อง New Normal นั้นเริ่มทานปลาชิ้นเล็ก ๆ แล้วนะครับ แรกเกิดแล้วนะครับวอลรัสหนัก 50 กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้คาดว่าอย่างเบาๆเบาๆนะครับ ก็เกือบเกือบ 100 กิโลกรัมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ มาดูความรักผูกพันของเทรนเนอร์ทางด้านหน้าดีกว่านะครับ คุณเฟิร์สแล้วก็คุณเอสครับ คุณเอสมีอะไรมาให้น้องทาทาเล่นไหมครับวันนี้ มีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความน่ารักของน้อง New Normal หน่อยดีกว่านะครับ ว่าระหว่างเทรนเนอร์สาวคุณเฟิร์สกับของเล่นน่ารักในมือของคุณเอส <laughs> จะชอบอะไรเหมือนกับเด็กๆเลยนะครับไปเริ่มที่จะซุกซนนะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับ เริ่มจะจดจำหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ โอเค มาแล้วเจอของเล่นก็อยากจะไปหาของเล่น เจอพี่เลี้ยงก็อยากจะกอดกับพี่เลี้ยงแหม โอ เค นี่เลยนะครับอย่างที่สังเกตเห็นกันความน่ารักนะครับแวะมารับชมความน่ารักของวอลลัสกันได้เรื่อยๆนะครับ
เหมือนเด็กเลยนะเหมือนเด็กเลย
ที่จุดรับชมวอลลัสนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวสักนิดหนึ่งนะครับเที่ยวชมกันด้วยความสนุกสนานนะครับ
นี่ ตามของเล่นไปตามของเล่นโอ้ อือ
แล้วก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ เดี๋ยวเราส่งคุณแม่ทาทา ด้านหน้าดีกว่าแฟนคลับครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทาทาหน่อยครับมาเลย
ท่า
อ้าวทาทาไปด้านหน้าหน่อยนะครับ
นั่นแม่
โอเค <laughs> คุณวิชาญบอกว่าไม่ร้อนแล้ว เพราะว่าน้ำนี่เย็นประมาณ 20 องศาเซลเซียสนะครับ แต่แฟนคลับทางด้านหน้าอาจจะร้อนนะครับ ด้าน เจอทาใกล้ๆหน่อยดีกว่านะครับ
โอ
ด้านหน้าด้านซ้าย
้โอ้ ย
ฝามือด้วยไหมคะทาทา
แล้วเดี๋ยวจะพ่นมาทางกล้องนะ
ล้อเล่นกันด้วย
นั่นโดนจนได้
แฟนจริงบอกว่าวันนี้พร้อมมากเพราะว่านำมาด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ Meet and Greet with
นี่มาหาแม่
Baby Walrus ของเรานะครับก็ใช้เวลาประมาณ
นี่
10 นาทีนะครับ ส่วนช่วงต่อไปนะครับเรียนเชิญรับชมการแสดงชุดวิถีไทยสายใยแห่งความสุขนะครับ ที่เวทีการแสดงช้างในเวลาประมาณ 12 นาฬิกาตรงนะครับ ช่วงนี้ ยกมือขึ้นมาหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับบ๊ายบายน้องวอลลัสหน่อยน้องทาทาแล้วก็น้องนิวนอร์มอ
เอาไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
ล นี่พบกันได้นะครับกับกิจกรรม
New Normal โอ้ย
Meet and Greet ที่วอลลัส
โอ้โห มาด้วย
Baby Walrus นะครับ
โบกมือได้ยัง New Normal
ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 18 เมษายนนะครับส่วนน้อง
New Normal
New Normal แล้วก็ทาทานะครับจะยังอยู่โชว์ตัวถึงเวลา 14 นาฬิกานะครับ
โอ้ ย
หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับ มาพบกับอีก2ซูเปอร์สตาร์นะครับ เป็นน้อง ยาลิสนะครับวอลลัสเพศเมียนะครับ แล้วก็น้องโบเลียนะครับ น้องวอลลัสเพศผู้นะครับ ชมกันได้นะครับ ส่วนท่านใดที่จะเดินทางไปรับชมการแสดงในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เชิญได้ที่เวทีการแสดงช้างนะครับ เริ่มต้นทำการแสดงเวลาประมาณ
ไปแล้วไปแล้ว
12 นาฬิกาตรงนะครับช่วงนี้ชมความน่ารักของวอลลัสกันแบบต่อเนื่องกันไปเลยนะครับอ้าวเมื่อกี้อาจจะว่ายน้ำเองเดี๋ยวตอนนี้แอบจะก่อนหลังคุณแม่นะครับ
มันเรียกไถไป
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับ Meet and Greet with the Walrus นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย